Japlesaiha มาเบิ่ง พาเบิ่งสะดุ้ง ไปย่าง น้ำป่าไหลปาก เพิ่นโอนไหลปากมา น้ำป่าไหลมาบ่ทัน
เพิ่งเคยเห็น 50 ปี
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น 50 ปี เนี่ยค่ะ สะดุ้งข่อยพุ้นพี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ สะดุ้ง Japlesaiha เวลาไปนะพี่น้องขา หนูต้องขี่เรือฝั่งนี้นะคะ เอารถมาจอดตรงนี้ แล้วก็ต้องขี่เรือเนี่ยข้ามไปนะ โทรศัพท์ก็จะห่อหลายชั้นนะคะ ข้ามไปเสร็จปุ๊บ คลื่นที่นี่ไม่ค่อยมีนะคะ อยู่บนเขานะ เห็นไหมพี่น้อง มีแต่เขารอบไปหมด สัญญาณจะไม่ค่อยมี โทรก็จะไม่ได้ เนี่ยค่ะ หาอยู่หากินนะคะ หลายคนนะ ก็ประสบภัยกันหลายคน คราวหน้าก็ต้องนะคะพี่น้องขา มี <coughs> เสื่อนะพี่น้องเนาะ เสื่อชูชีพกับเรือเป็นของสาธารณะเลยนะคะ เวลาจั่งใดก็จะได้ซอยเหลือกันเนาะ Japlesaiha ก็มีของตัวเองอยู่แล้วเรือนะพี่น้องค่ะ ก็เลยหนีขึ้นไปเทิงพุ้น ข้างบนนั้นมันสูง หนีไปแล้วก็ขึ้นไปบนเขานะพี่น้องค่ะ เดินไปบนเขา เดินไปเรื่อยๆ ตามถนนนะ อ่ะ ยังไงก็เดี๋ยวพามาดูแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาสงสารนะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่เอาปลาร้าแจ่วบองมาแจกกัน พูดง่ายๆ เนาะ ของพี่แป๊ด คุณมะลินะคะ ของพี่พัดนะคะ แล้วก็จะมีของแม่มุ้ย แม่มุ้ย คุณเอสยูชา คุณจรูนรักนะคะ พี่เตือนใจนะคะ มีหลายท่านนะพี่น้องขา ไม่ได้เอากระดาษขึ้นมา รายชื่อที่จดไว้นะคะ ของเมื่อวาน กราบโมทนาบุญด้วยนะคะ ดู Japlesaiha อยู่ฝั่งทางนู้น ต้นไม้ใหญ่จะมีเถียงนาอยู่ พังแล้ว สะดุ้งพังแล้วนะคะ มีอะไรไปกลับก็จะข้ามไปข้ามมา ได้ปลาก็จะลากปลาข้ามมานะคะ ก็ต้องสู้หน่อยเนาะ เพราะว่าแต่ว่ายอมีหลายที่ ที่ตรงไหนหาได้เราก็มา ตรงนี้มันมีน้ำขึ้นเราก็มานะคะ ไป พี่น้องขา พามาดูแล้วความเสียหาย ยับเยินนะคะ นี่ยับเยินนะ น้ำท่วมไปหมด ท่วมอ้อย ท่วมอะไร มาเอาซาเล้งพี่น้องขา วันนี้มาเอาซาเล้ง เจอแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณไอ้จาน ไอ้จันลาเนาะ พี่ๆ น้องกันช่วยกันดึงซาเล้งมานะฮะ ต้นบักฮุ่งกับไปเบิดพุ้นนะ รถไถนะคะ รถไถก็จมน้ำ แต่เขาเอามาเอารถกระบะนะคะ เนี่ย รถกระบะจอดอยู่ตรงนี้กับมอเตอร์ไซค์ จอดไว้ตรงนี้นะคะ หนูค่อยข้ามไปนู่น พายเรือข้ามไป น้ำกว้างนะคะ เอาไม่ทัน ท่วมไปหมด เขามาลากไปละ น้ำลงแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ไป เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ